สวัสดีครับ บ่าวเทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเทอได้เฮ่เบาๆท่านผู้ชม สามสามเก้านะครับรางวัลเลขท้ายสามตัว นะครับได้คู่หนึ่งยังท่านอีกตรวจครับท่านผู้ชมไอ้ไอ้ที่โฮนี่คือถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองใบ นะครับอชมพู่ นะครับ หกสามตรงๆโค้งสุดท้ายเน้นให้เม็ดเดียวชุดบน หลักร้อยศูนย์แปดเจ็ดนะครับจับหลักร้อยใส่ศูนย์หกสามแปดหกสามเจ็ดหกสามเข้าสามตัวตรงนะครับเพิ่นจับตะศูนย์ใส่ให้ นะครับเน้นหกสาม นะครับวิ่งล่างเด่นสอง นะครับเด่นสองมาสองหนึ่ง นะครับเน้นสองเลยนะครับเด่นสอง นะครับ ดับกระดับอยู่ท่านผู้ชมปู่ไม่ออกนาม ปู่ไม่ออกนามเข่าสองงวดแล้วงวดที่แล้วสามแปด เอ่อ เข่าสองงวดท่านผู้ชมงวดงวด งวดสามแปดกับเข่า นะครับอ่างวดเมื่อกี้นี่สามสี่สี่สาม นะครับ สามสี่สี่สามงวดที่ผ่านมาสามสี่สี่สาม งวดนี้ สามหกหกสามนะครับมาตัวกลับท่านผู้ชมงวดที่แล้วสามสี่มาสี่สาม นะปู่ไม่ออกนามนะครับงวดก่อนก่อนไปหาปู่กับสามแปดท่านผู้ชม อ่าแต่ว่ามาใส่ซื้อว่าปู่ไม่ออกนามเข่าสองงวดติดเลยสี่สามสี่สี่สามสามหกหกสามเอาเดี๋ยวเบาเท่าจะจะมาสรุปให้นะครับเดี๋ยวไปถามเจลอตเตอรี่น้ำกันนะครับผม มาดามกลับแล้วท่านผู้ชมมาดามกลับแล้ว
วันนี้ก็ว่า
อ่า เอาไหมบ่พ่อ ฟันแม่นยั่วมาดาม
เราเอามาเป็น
อ่า
เอาไม่อีกงวดรุ่น
สู่ไหมนะพ่อสัง
ครับผม
เอาเจจะไปทางไหนเจ
ฮะ
เออ
เอกมาถือกับไปทั่วเทียบ
มาผีดูมาถามผีก่อนดู
เอกมาถือแก้ก็จะไปทั่วทีบทั่วแดนตัว
เออ อืมโอ้
แก้ก็จะเป็นล้อ
เอามาทั้งพี่ยับมาทั้งพี่
เอาคือไก่สร้างคมเถอะเดี๋ยวนี้
เออ
ฮะ
ใกล้ตัว
อยู่ใกล้ๆพ่อสร้างนี่แหละ
เสี้ยนตัวผู้เสี้ยนตัวแม่ เจ้าสร้างคม
เออ
ครับผม
อืม
แล้วว่า
ว่าถือกับจักโตเลยงวดนี่
แล้วว่าแล้วว่าสิบเจ็ดโต
มาดามเพิ่นกับแม่นอยู่เด้
แม่นแต่ว่าเราเอาบ่เป็น
ติ
อืม
เออ แล้วจมอยู่หัน
ครับ
ผู้ใด
ฝันถือเบิดมาดามฝันถือแต่เราเอาบ่เป็น
ผู้ใดล่ะเนี่ย
อืม
แล้วฝันได้เก้าสามบ่แล้วมันล่มมา
เราฝันฝันว่าประประตูบ้านเราพัง บ้านละบ้านเราบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสาม
อืม
เพิ่นก็ตัดให้อยู่เพิ่นว่าเอาเก้ากับ
จังว่าอันอันจังว่าผู้ใดล่ะเนี่ย
มาดาม
มาดาม
ท่านใดล่ะ
ครับผมพูดครับ
อยู่สีสุขค่ะ
บ่เคยคุ้นเลย
เออ
ค่ะหัวตะมาเป็นมาหลายเทียแล้วแต่พอลุงมาเห็น
เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าให้กัน
อืม
หกสามไว้นำเก้าสามอ่ะกันเก้าเป็นหกไว้นำ
แมน แต่เจะของบ่กันบัดนี้
โอ้ลอตเตอรี่เล่าเนี่ย
แมนสามหกแมน
แปดหกสาม แปดหกสามตรงตรงๆ
ของเรามันสลับศูนย์กับสองของเราไม่เป็นสอง
อืม ในหกตัวของเราน่ะ
แมน
สลับกันตัวเดียว
ค่ะ
ปัจจุบันปี
เจ็ดเก้าสอง
ค่ะ
แปดหกสามแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งอ่ะมันศูนย์เจ็ดเก้า
แมน ค่ะ
แปดหกสาม
ค่ะ
อ่า อืม
อืม
ยังไงเจ <coughs> จำประแดกผมแรง
โอ้ยตาวินซื้ออันนั้นไว้เลยเด้
อ่าอาเจมาทั้งพี่
เนี่ย
อืม
ซื้อใส่หมูไว้ใส่ย่าง
ใส่หมูให้ย่างจะไปทางไหนตอนนี่คือไพ่กระเป๋าแล้ว
ไป อ้อมรอดนี่ละ
อ้อมมันบ่เออ
ทำจักหน่อยก่อนนะหัวตะสี่โมงหนึ่ง
อืม ออกวันที่สองพ่อ
ครับผม
ออกวันที่สองเอามาทั้งพี่เจมันเนี่ย อืม
เคลื่อน
โอ้
อืม
เลื่อนมือมือก็เลื่อนด้วย
วันที่สองลอตเตอรี่ออกวันที่สอง
อืม อืม วันที่สองครับเรียนเป็นวันที่สองพ่อ
เนี่ย
อืม
วันที่สอง
เออ
มีเวลาขายลอตเตอรี่โดน
อืม
ล่มเย็นนาประสัง
หนาวแล้วมื้อนี้
อืม
ครับ
ป้าได้ยัง
ว่าแน่อาจจะไปหาประสังอีกที่ อันบสิบเจ็ดกับสิบแปด สิบแปด สามตัว
ครับผม
ขันทาวันที่สิบเก้านี่กะ งานคนคือจะหลายยันซัวเชียซัวเชีย อืม
อืมแมน
ซัวเชียกันมามืองานกับมา มามวนมวนมากินมวนมวน <laughs> พอสร้างให้ต้องงวดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่ต้องรอ
ครับผม
นะครับเด็กพอสร้างในสามตัวหกสามเก้า
ครับ
เข้าหกสามอยู่เนาะ
ครับ
เอาบ่าวเท่ากะ
เอาเท่าไหร่ค่ะ
ลอยคือกัน
อืม สร้างกันลอย
สร้างกะลอย
แต่ว่าแฟนบ่ลอย
เออ อืมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้ท่านผู้ชมสำนักไหนเนี่ยนะครับผม
ครับผม
อ่าขอบคุณพอสร้างครับผม
ครับผม
เอาท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับลอตเตอรี่ท่านในตรวจนะครับสามสามเก้าเลขท้าย นะครับเลขท้ายสามตัวนะครับได้สองใบท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็จะทำบุญหมดแล้วครับนี่ นะครับ อชมพู่นะครับผมหกสามตรงๆหลักร้อยแปดนะครับอชมพู่ถือว่าแม่น นะครับอ่า นี่ครับอันนี้ชุดที่ให้ต้องงวดอันนี้เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายนี่ให้แม่นครับผม หกสามเลยอันนี้ชุดที่ให้ต่องวดนะครับ อ่าดับก็ดับอยู่นะครับดับแม่นนะครับท่านผู้ชมปูไม่ออกนาม นะครับ สองงวดติดแล้วที่บ่าวเถามาลงนะครับงวดที่ไปหาปูกับสามแปดตรงๆงวดที่งวดก่อนกับสามสี่สี่สามงวดนี้สามหกหกสามปูไม่ออกนาม นะครับสามตัวเกือบแตกครับนี่ สองตัวหกสามสามหกนะครับตาเดชขอนแก่นนะครับล่างสองหนึ่งตรงๆตัวเน้น นะครับ สองหนึ่งตรงๆตัวเน้นนะครับล่างตาเดชขอนแก่น นะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับล่างเด่นหนึ่งหนึ่งสองมาสองหนึ่ง นะครับสลับกันหลักสิบหลักหน่วยมาตัวกลับ นะครับมาตัวกลับนะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ ล็อกบัวใหญ่นะครับ เด่นห้ากับหก หกจับให้หกสองท่านผู้ชม นะครับมาหกสามมาแต่เหล็กเด่นเหล็กเด่นถือว่าเดินดีล็อกบัวใหญ่นะครับผู้ใหญ่ใจดีจากกทมเด่นบนเด่นหกท่านผู้ชม นะครับโอ้เด่นหกมาแต่มาแต่เด่นหกนะครับ เอาเพิ่นว่าถ้างวดบ่เขาเพิ่นอาจจะหยุดก่อนนะครับเซียนฝั่งทน นะครับวิ่งล่างสองกับหนึ่งมานํกันท่านผู้ชม นี่ชุดสามตัวถ้าตัดก็จะเข้าของเพิ่นอยู่นะครับสามสองหกถ้าตัดเอา นะครับ มีหอดแปดสองหกโอ้ถ้าแปดสามหกนี่สามตัวเลยดิครับผมวิ่งบน นะครับ อ่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นครับ นะครับมาหกล่างสองกับหนึ่งมานำกันจับคู่บ่เขานะครับท่านผู้ชม แม่นครศรีนะครับชุดที่เพิ่นให้ตองวดหกสามล่างให้ล่างไปบน นะครับสายด่วนสายด่วนมาโค้งสุดท้ายบ่เขานะครับสายด่วนบ่เขางวดนี่สายด่วนไม่เข้านะครับอสารคามนะครับผม เหล็กเด่นมามาเหล็กติดมาอยู่ครับผมหลักร้อยหนึ่งเจ็ดแปดมาแปดอยู่ครับหลักร้อยอสารคาม อ่า จากนครพนมท่านผู้ชมบ่เขานะครับผม บ่เขางวดนี่งวดที่สอง นะครับเขาตั้งแต่สามแปดเอาหลุดสองงวดแล้วบ่าวเฒ่าฝันท่านผู้ชมเสียดายครับโอ้ยผู้เฒ่าเน้นบ่าวเฒ่าคิดว่าเก้าสามเพิ่นมาย้ำเก้าสาม นะครับกับหัวเป็นหก เอานะครับมีเขามีหลุดท่านผู้ชม ปู่เสรีนะครับสองตัวมาโตครับท่านผู้ชม มาตาสองนะครับ ปูศรีสะเกษนะครับเจ็ดเก้าสามเป็นหกสาม นะครับบ่เขานะครับ ช่างยอดนะครับช่างยอดบ่เขางวดนี่ นะครับเขามาสองงวด เขามาสองงวดติดงวดนี่หลุดอยู่ครับมีเขามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ครับช่างยอดหลุดอยู่ครับผม ลุงทรงเหล็กวิ่งเหล็กเด่นนี่แม่นครับเด่นสองนะครับจับคู่เห็นแต่สองสี่กับหกสอง นะครับสามตัว บ่เข่านะครับท่านผู้ชม นะครับสองตัวกับบ่เข่ามาตะเด่นสองนะครับ ปูห้าเจ็ดแปดนะครับผม เหล็กเด่นนี่หนีมาอยู่เด้อครับมาสองเบาเถาจับให้นี่ครับผมหนึ่งแปดสองถ้าตัดเอาในนี่กับเข่าสองหนึ่งอยู่เด้อท่านผู้ชม นะครับถ้าตัดเอาในนี่กับเข่าสองหนึ่งอยู่ นะครับ สูตรเล็กวิ่งปูห้าเจ็ดแปดสองตัวมาตัวนะครับ แปดไปลักลอยครับแปดหกสาม นะครับสองโอ้จับใส่ให้จับใส่ให้เลขเด่นพอเส้นท่องก็ถือว่าเดินดีนะครับเลขเด่นมาหกอยู่ครับผมหกสี่เก้ามาหก นะครับ เอานะครับนี่แหละครับเบ้าเท่าก็ถือว่าได้เฮ่เบาๆนะครับสามสามเก้านะครับผม ท่านได้ไปใส่บ่เจ
บอค่ะ
เป่าลาดในตะวิน
ตอนแรกจะไม่อยู่ตรงของ
ตะวินไปส่งของท่านผู้ชม
ของ
มาดามกับกลับแล้ว
กลับแล้วเรียนเก้นี่ล่ะ
อ่า โอ้นะครับ ลอตเตอรี่เพิ่นนี่ แปดหกสามเลย
แมนตรงๆนี่ของเพิ่นมันสืลับอันสองกับศูนย์แม่บ่าวเฒ่า
อ ม อืมเอาดีใจครับผู้ถูกรางวัลเนาะเจเนาะ
แมนเจ้ว่าถือคือเก่าล่ะ
อ่า สองงวดเลยที่เจจากนครพนม
โอ้ยหลุดแล้ว
อ่า จำประแดกแล้วเข้ามาแรงโอ้แต่ว่ากะ บ่าวเฒ่าก็ถือว่าโชคดีได้เฮ่เบาๆอยู่
โอ้ยเนาะเนาะคู่สุดท้ายเนาะบ่าวเฒ่าเนาะหมูหมูเศร้าเนาะ
อ่า สามสามเก้าท่านผู้ชม แต่ว่าก็จะทำบุญนะท่านผู้ชมได้มากก็จะทำบุญเอาบ่เป็นหยัง
แมน
สู่ต่อบุญต่อบุญอ่า หางวดหน้าหาได้รางวัลไงแต่ว่ารถลอตเตอรี่ก็ยังท่านในตรวจที่เจอยู่นั่น
ว่าได้เติมน้ำมันบ่ เออของ เอฟ ซี นี่
เอฟ ซี ยังท่านในตรวจ อืม
โอ้ย
สู่กันต่อท่านผู้ชม
สู้กันต่อตัว
อืม สู่กันต่อนะครับผม บ่าวเฒ่ากะอ่อนให้กัน
อ่อนเก่งอ่อนคัก
นะ ถ้าเป็นแปดเก้าสามคืออยุนะเจเนาะ
เนาะ
อืม ถ้าเป็นแปดเก้าสามไหมท่านผู้ชม
อันบ่เป็นแล้ว
อืม นะครับ
หาเงินบาทนี่แหละ อันละสิบ โอ้เนาะ
ของ เอฟ ซี จากอิสราเอลเองท่านได้ตรวจรางวัลให้เพิ่นท่านผู้ชม
โอ้เออบ่าวเฒ่าแล้วเราตรวจสาธุไปเพิ่นถือแน่แน่
อืม อ่า จังไหนผู้ได้ยินเสียงแม่หมู
แม่หมูกับขวดอีหยังอยู่ดอกลูกก็เลย
อ่า เอาสู่กันต่อแต่ว่าของอชมพูนี่ก็แม่นคักท่านผู้ชม ให้หกสามแม่นเพิ่นเน้นเน้นให้หกสามเลย
บ่ถือบ่
อืม เน้นให้หกสามเลยเจ
ดีแล้วดีแล้ว
อืมเขาของเพิ่นอยู่
โอเคบ่เขาก็ให้ผู้อื่นเขาเนี่ย
อืม อ่า
ยอมรับชะตากรรม
บ่เขาเนาะ
ค่ะ
อืมแต่จังไดท่านผู้ชมจะสู่ต่ออยู่บ่จากนครพนมหรือจะจังได
แต่ว่า จากเจ๊กะเลียโตน เอฟ ซี แหม
เออ
ก็จะได้เฮ็ดแต่อาหารให้กินนั่นล่ะ ย่านเพิ่นว่าให้
<laughs> อ่าแรกนี่จะเป็นยังไงจะโทรหาเพิ่นอยู่บ่หรือจังได
จัก
อ่า
งดจะเป็นยังไงเบาเท่า
<laughs> มีเขามีหลุดอ้าวไม่กับหัวตะลุดสองงวดตัวเจ้
ย่านเพิ่นเว้าให้
หัวตะลุดสองงวดท่านผู้ชม
เจ๊เป็นยัง
ก็หัวตะลุดสองงวด
ที่ว่าโอ้ยเจ๊ว่าเขายังมานั่นอยู่
เอาบ่าวเฒ่ากับหมดแรงให้กันท่านผู้ชม
<laughs> บ่าวเฒ่าก็จังสิเบิดตัวเจ๊
ได้ ได้เฮ่ที่แรกโอ้ดีใจสันได้เฮ่ได้เฮ่แต่ที่แรกสามสามเก้าเออ
อุ้ยบ่าวเฒ่า มันไปออกข้างหน้าศูนย์เก้าเจ็ดแม่
ศูนย์เจ็ดเก้าบ่ศูนย์เจ็ดเก้าหรือศูนย์เก้าเจ็ด
เออประมาณนี้ล่ะ
ศูนย์เจ็ดเก้า
ค่ะ
อ่ะเอาท่านผู้ชมดีใจครับผู้ถูกรางวัลนะครับบ่ถูกรางวัลก็สู่กันต่อนะครับผม
แมน
อ่างวดหน้างวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เอา
สูตรต่อ
นะครับเดี๋ยวหมดแรงจะจังไหนจังรอดจากนครพนมเพิ่นจะให้บ่นะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
แมน ดีค่ะ